พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตหัวมันเฮา ว่ามันเฮามันสิหัวใหญ่ส่ำใดแล้ว ไปเบิ่งพี่น้อง นี่หัวมัน ได้ 7 เดือนแล้ว 6 เดือนกว่า 7 เดือนนี่แหละ นี่หมู่หัวใหญ่นี่ หัวส่ำฝ่ามือแล้ว นี่คือหัวมัน หัวกะดกดีอยู่ หัวใหญ่ใหญ่ส่ำแขนโป้งเฮาแล้ว โกยเบิ่งสองเหง้า ว่ามันสิหัวใหญ่ส่ำใด มาอัปเดตเบิ่ง สิเป็นตาได้ขุดบ่ พันธุ์แขกดำ กะดกดีอยู่ดอก อ้อมแข็งๆ หัวส่ำแขน ส่ำขากิ่วแล้ว หัวนี่ใหญ่คัก ใหญ่กว่าฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยๆ แล้ว มีอยู่ 10 หัว 10 หัว 10 กว่าหัวนี่แหละ ต้นนั้นกะดก หัวต้นหัวบ่ใหญ่ส่ำต้นนี้ มีหัวใหญ่ จ่งไว้อีก 4 เดือน ถ้ายังบ่ขุดก็จ่งไว้อีก 4 เดือนนี่สิใหญ่ส่ำใด ดกดีอยู่ หัวอ้อม อันนี้หัวอ้อมแข็งๆ เลยนะ แต่ตอนนั้นบ่ค่อยอ้อม แต่หัวใหญ่ หม่องนี้มันว่างต้นพร้อม มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มัน 7 เดือน เข้า 7 เดือนนั่นล่ะ 7 เดือนเต็มไปแล้ว 7 เดือน 7 เดือน 7 เดือนกว่าใช่ไหม ไอ้ตามที่จริงมันก็พอขุดได้ แต่ตอนนี้ราคามันถูก นี่มันเป็นหัวใหม่นี่ หัวน้อยมัน นี่หัวใหญ่